แกะเกรียนเซียนพระเก๊สวัสดีครับ อี พี สอง
พระพุทธชินราช วัดจันทร์ประดิษฐาราม ปี สองห้าหนึ่งเก้า รุ่นแรก เหรียญพระพุทธชินราช วัดจันทร์ประดิษฐาราม เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ ของชาวฝั่งธน จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานพิธีหล่อพระพุทธชินราช เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีจำนวนสามพิมพ์คือ พิมพ์หยดน้ำ พิมพ์เสมา และพิมพ์ใบพุทรา นับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกของวัด เหรียญนี้ผ่านพิธีปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ดังหลายองค์ แต่ที่แน่ๆ คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยม ด้วยความเชื่อในความเข้มขลัง แห่งพลังบารมีของหลวงปู่โต๊ะ ที่อธิษฐานจิตประจุพระคาถาอาคมลงสู่เหรียญ ซึ่งผลให้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์และพุทธคุณดีเยี่ยมไม่แพ้วัดอื่น วัดจันทร์ประดิษฐาราม ตั้งอยู่ในถนนเพชรเกษม สี่สิบแปด เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ เดิมชื่อวัดชีปะขาวนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดวนนรดิศเคยรักษาการเจ้าอาวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดคือหลวงพ่อขาว ประดิษฐานอยู่ในวิหาร